ภาษาอังกฤษอยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง มันเป็นภาษาจีนนะฮะผมพยายามจะ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะฮะ ขอเวลา เปลี่ยนภาษาก่อน มันไลฟ์แล้วมันไม่อยากเปิดแล้ว ปิดแล้วเปิดใหม่ โอเค ตัวนี้เป็น setup ใช้ Google Translate นะฮะ ภาษาอยู่ตรงไหนวะ System อ่ะ System แล้วไงต่ออ๋อเนี่ยภาษาภาษาอังกฤษ โอเค อ่ะเรามาเล่นเกมนี้กันเลยครับเกม คืนปล่อยผีที่เกาลูน หรือเปล่านะไม่รู้ น่าจะเป็นผีในฮ่องกงมั้งครับอ่ะเริ่มเกมแล้วครับ คุณแน่ใจนะว่าจะเริ่มเกมนี้ แน่ใจครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าไลฟ์อยู่หรือเปล่า
Hello，別編，我係，等陣先，cut，
คุณใกล้ไปนะ
你可唔可以褪後啲？行得太埋啦，
ถอยออกไปหน่อย
褪後啲啦。
อ่ะโอเคกด S เพื่อถอยอ๋อถอยห่างๆหน่อยโอเค
嗯，呢個角度得唔得？睇唔睇到隻手？睇唔到係咪？
โอเค คุณไม่เห็นมือฉันใช่ไหม
好，咁我由頭開始啦。
โอเคเดี๋ยวเริ่มใหม่ดีกว่า ยังไงวะ ทำอะไร
Hello，歡迎嚟到逃出靈界點盂蘭節特別篇，我係嘉慧。今晚我佩佩同阿琪會分成三組，挑戰以最快嘅速度行完呢條猛鬼街。
สวัสดี อ๋อ เขาจะมา
期間除咗要解決複雜嘅謎題，
ถ่ายรายการเดินใน
仲可能會遇到一啲超跣嘅事。
ถนนผีหลอกนะครับ
好啦，我已經準備好晒，唔講咁多，快啲跟住嘉慧一齊。
โอเคเริ่มกันเลย
吓？又壞？
ฮะอะไรนะ
你仲用緊呢部機啊？
มันใช้งานไม่ได้เหรอ ฉันเพิ่งซื้อมาใหม่นะอยู่ดีๆกล้องก็เสียโอเค
咁我去搵線索先啦，等陣你嚟搵我啦。
เร็วๆหน่อยพวกเราต้องไปหาคำใบ้กัน ต้องเดินตามเคตี้ไปนะฮะเคตี้ เคตี้อยู่ไหนเคตี้ เปิดไฟฉายได้ไหมไม่ได้ เคตี้ก่อน ผู้หญิงคนเมื่อกี้ชื่อแคตี้นะครับโอเคไฟฉายเจอละ กด F โอเคโอ้ไฟฉายโคตรเล็กเลย ภาพสวยมาก เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้ ไปเรื่อยๆนะครับ แคตี้หายไปไหนแล้ว มาตกใจนะเว้ยเพิ่งเริ่มเกมยังไม่พร้อม อ่ะ ยังไงต้องเปิดเข้าไปเหรอ ฉันต้องหาสวิตช์เปิด สวิตช์อะไรวะ อะไรอ่ะ โอเค อ๋อต้องไปเปิดไฟตรงนี้โอ้โห อ่ะเปิดครับโอเคอู้ยเหี้ยตกใจหมด
你揾到啲咩？你啱啱嘅鎖匙啊！嗯，快啲跟我嚟啦！
โอ้ ไปกันเลยครับโอ้อ้าวโดนลากไปทั้งนั้น เคตี้อยู่ในอันตรายต้องช่วยไปหาแคตี้ โอ้ย โอ้ยอะไรอ่ะ โอเค อ่ะเราวิ่งได้นะฮะโอเคเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว วิ่งวิ่งวิ่ง ซ่อนตัวนี้ได้ไหม ไม่ได้เนอะ โอ้ยโคตรน่ากลัว เอ้าธงชาติไทยเหรอครับ ใช่ไหม ไม่รู้ อู้อะไรอะไรอะไร โอ้ประตูเปิดโอเคโอเค โอ้สวยมากเลยนะครับ โรเทต อ่ะเปิดได้เจอกุญแจครับโอเค อ่ะมาดูว่ามันคืออะไรอันนี้คือบัตร ID เข้า ในบริษัทนะครับ อ๋อถ้าทำหายต้องซื้อใหม่โอเคเราเจอ บัตรพนักงานแล้วก็กุญแจเก่าๆนะครับ โอเคได้ แล้วก็ดูโน้ตดิ วัน เกาลู Rat smell วันนี้มันมีผู้อาศัยที่อยู่แถวนี้บอกว่าได้กลิ่นเหม็น มาจาก อาคาร ตอนผมมาถึงอ๋อน่าจะเป็นไอ้พนักงานที่เราเจอบัตรอันนี้ฮะตอนผมมาถึงผมเห็น I found that that smell came from โอเคตอนผมมาถึงผมก็สังเกตว่ากลิ่นเหม็นมันมาจากยูนิตหมายชั้น2มันมาจากชั้น2ของตึก ผมก็ไปตรงนั้นแล้วก็ไปเคาะประตูแต่ไม่มีใครเปิดประตู ผมก็อยากความคิดผมก็อยากพังประตูเข้าไปนะ อ๋อมันเป็นกลิ่นเหม็นของข้าวเน่าเหรอ I think there must be someone inside so I decided to keep knocking. ผมคิดว่ามันต้องมีคนอยู่ในห้องแน่ๆผมก็เลยเคาะประตูต่อไปเรื่อยๆหลังจากนั้นก็มีเด็กผู้หญิงอายุ 6-7 ขวบมาเปิดประตูให้ โอเค อันนี้คือพนักงานคนนี้นะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้เราเข้ามาหลบได้เฮียแสดงว่ามันต้องมีผีแน่เลย เร็วไปไหมวะ โอ้ my god เลือดเหรอ อุ้ยเงาตัวเองใช่ไหมโอเคโอเค มีรูปผู้หญิงนะครับ Happy birthday Snow อ๋ออันนี้เขียนว่า Happy birthday หิมะ วันนี้น่าชื่อหิมะ โอเค ค่อยไปนะครับกลัวมีจังหวะตกใจ เปิดประตูแหม อ๋อใช้กุญแจมาเปิดประตูได้ อยาก อะไรอะไรเสียงอะไร น่ากลัวว่ะเชี่ยนั่นไง โอ้มีข้าวเหมือนไหว้ผีใช่ไหม หรือไหว้เจ้าหรือไหว้อะไรวะ กลัวว่ะ ไม่เห็นก็ดีไม่อยากเห็นเว้ย โอเค ต่อเลยครับ จดหมายอะไร โลก โดนแบ่งเป็นหยินกับหยาง ทุกอย่างมันมีจิตวิญญาณ หรือมีวิญญาณ แม้แต่ก้อนหินก็มีจิตวิญญาณ อันนี้พูดถึงหยินกับหยางอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่อ่านไม่อ่าน นี่มองเราอยู่หรือเปล่า ใช่พระไหมพระเนาะ ขอโทษที่พูดมานะอุ้ยอุ้ยอะไรอะไรอุ้ยเฮีย โอ้ฟาก โอ้ต้องวิ่งหนีโอ้ my god วิ่งแล้วนะเนี่ย โอ้เลี้ยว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  หลบเข้าหลบในนี้ โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันเห็นเราไหม ไปแล้วไปแล้วไปแล้วใช่ไหมออกไปได้ยังวะ มันไปแล้วอ่ะ อ่ะแคตตี้เป็นผีเหรอสรุป เปิดได้ไหมโอ้ไม่ต้องเปิดโอเคเดี๋ยวนี้ โอ้เดี๋ยวนะอ่านโน้ตก่อน อ๋อนี่ไงบันทึกของไอ้พนักงานคนเมื่อกี้นะครับ หลังจากที่ประตูเปิด ก็มีกลิ่นเหม็นโคตรๆออกมาจากห้องนะครับ มันทำให้ฉันอ้วกแตกได้โดยทันที หลังจากนั้นฉันก็ถามเด็กผู้หญิงว่า ในนี้มีผู้ใหญ่อยู่ไหม เธอตอบว่าแม่ของเธอ ไปนอนแล้ว หลังจากเตรียมอาหารไว้ให้เธอ ฉันเดินเข้าไปแล้วก็เห็นศพอยู่บนเตียง โอ้โห ก็คือแม่ตายแล้ว ศพของผู้หญิง เริ่มเข้มแล้ว แล้วก็หน้าก็เต็มไปด้วยเลือด The victim husband is top โอเค ก็คือผู้ต้องสงสัย ก็คือน่าจะเป็นผัวนะครับ ที่ฆ่าเมียหรือเปล่า Legal dentist อ๋อ เขาเป็น ผัวนี่ทำงานเป็น หมอฟันที่ไม่ถูกกฎหมาย แล้วก็หายตัวไปหลายวันแล้ว โอเค อะไรเป็นอะไรเมื่อกี้ เป็นสะท้อนเฉย โอ้ โอ้ เปิดได้ด้วยเหรอ ไม่ใช่ นี่อะไร โอ้ มาแล้ว ต้องหนีไหมเนี่ย ต้องวิ่งไปช่วยเหรอ เนี่ยรีบไปหาก็ได้ เปิด ปิดเหรอ ปิดขังมันไว้เหรอ ต้องทำอะไรวะ ห้องล็อก เราต้องใช้กุญแจ โอเค ต้องหากุญแจนะครับ อ๋อ นี่ไง นี่เป็นหมอฟันเหรอ ผัวของผู้หญิงที่ตาย เปิดประตูเข้าไปครับ ปิดด้วย ต้องทำอะไร มันมีไม้ ฉันว่ามันไร้ประโยชน์นะ ลมก็มี เทียนข้าว นี่อะไรวะ โอ้ มีค้อนด้วยเว้ย เอาค้อนมาแล้วนะครับ เฮ้ยเรามีค้อนกับมีบัตรพนักงานนะครับตอนนี้ เอาค้อนมาทำอะไรวะ เดี๋ยวก็รู้ อะไร โอ้เหมือนที่จับมันหายไปนะ เครื่องปั่นไฟเหรอ เหมือนจะใช่นะ เออว่ะ เราต้องหา ตอนนี้คือต้องหากุญแจ แล้วก็ต้องหา ที่จับ โอเคเดี๋ยวออกไปก่อน ไฟแม่งไม่ค่อยสว่างเลย โอ้โอเคไม่ต้องหากุญแจละได้เอาค้อนมาเปิดเลยเหรอ โอ้ย ห้อง ทำฟันเหรอ อ่ะเราต้องหาที่จับนะ มาเปิดเครื่องปั่นไฟมีโน้ตอีกแล้ว ด็อกเตอร์โฮ Today I bring some friend to order บอกว่าฟันปลอมของคุณดีมาก ผมเอาเพื่อนผมมาหาคุณแต่ว่าคุณไม่อยู่ When you read this note please ถ้าคุณอ่านตรงนี้แล้วไม่โปรดโทรกลับมาที่ศูนย์คนแก่ด้วยล่ะ เดี๋ยวผมจะมาหาคุณอีกวันหลัง มาดามวอง โอเค ยังไง มีกุญแจไม่ใช่เราต้องหาไอ้ที่ปั่นไฟนี่หว่าไอ้ โห อย่างนี้เหรอทำฟัน ไม่มีอะไรเนาะ กุญแจก็ไม่มีวางลง วางลงวางลง โอเค โอเค มีโน้ตอีกแล้ว อ๋อ โอเค วิธีการ มันเขียนว่าวิธีการอันนี้เหรอ เป็นยาสูตรตำนานของประเทศจีน ที่ทำให้ฟันโตขึ้นมาเหรอปลูกฟันเหรอปลูกถ่ายฟัน โอเคใช้หนูเหรอใช้ข้าว ใช้ขาไก่เหรอ โอเค อ่ะเปิดยังมีอะไรนะเว้ยอ๋อมาซ่อนแหนแสดงว่าเดี๋ยวนะ เราจะโดนไล่เหรอ โอเค เปิดอ่ะเปิดไม่ได้เหรอ เอาเดี๋ยวนะ อ๋อ ไอ้ยากดผิดอีกแล้ว เนี่ยเราคันๆไปดีกว่า ตัวนี้ปิดได้ไหม ปิดไม่ได้ เผื่อจะมีอะไรหล่นอยู่ตรงพื้นที่เราไม่เห็น ไอ้เหี้ย มาเหรอ ผีมาผีมาหลบทันไหมวะ นะ แคตตี้เป็นผีไปแล้วนะครับ เห็นเราไหมเห็นเราไหม ไปแล้ว เดี๋ยวให้มันเงียบก่อนเราจะออกไปครับ ใครเงียบยัง ยังเสียงดังอยู่ อ่ะเหมือนแคตตี้มาเปิดประตูให้นะครับโอเค เดินช้าๆอย่าเสียงดังมันบอก โอเคได้เลย เสียงดังนะ เราต้องหาไอ้ที่จับเพื่อมาเปิดเครื่องปั่นไฟนะครับตอนนี้ เดี๋ยวนะ ค่อยๆเดิน ช้าไปไหมวะ เดินเลยก็ได้มั้ง อุ้ย เสียงดังขึ้นเรื่อยๆนะครับตรงนี้ โอ้นี่ไงนี่ไง โอเคเราเจอแล้วนะครับ เรากลับไปที่เครื่องปั่นไฟได้แล้วผมว่า ค่อยๆไป เป็นเสียงอะไรไม่รู้เสียงผีกระซิบออก ค่อยๆไป โอเค น่าจะโอเคแล้ว ชี้มาอีกแล้วเหรอ อะไรวะ ฮะ ไหนผี เราต้องย่องไปวะ อ่ะถ้ามีผีอีกเราต้องทำอะไรสักอย่างตรงนั้น ผมว่านะ หวังว่าจะไม่มีผีนะรอบนี้ ย่องๆครับ ห้ามเสียงดัง เดี๋ยวไปเปิดเครื่องปั่นไฟกัน เปิดเครื่องปั่นไฟมันก็ต้องเสียงดังอยู่วะ ผีจะไม่มาหา เดี๋ยวปิดประตูดีกว่า น่าจะยืนได้แล้ว ประตูล็อกได้ไหมวะเอาไม้ไปขัดได้ไหม ได้แล้วนะครับ หาไม้นี่ไงจริงด้วย ไง ไปเปิดเครื่องต่อ เปิดเครื่อง เปิดสิ เครื่องปั่นไฟ ใกล้แล้วเหรอ อ๋อนี่ไงต้องให้มันเต็มหลอดนะ โอเค โอเค อ๋อแล้วเราก็ลงไปในนี้ไอซี โอ้ โอเค ตกใจนะมึง น่า <laughs> เหมือนจะตกใจเลยนะอยู่ในอุโมงค์แบบนี้ ระวังนะครับทุกคน เสียงใกล้เข้ามาแล้ว เสียงน่าจะเป็นโทรศัพท์ แล้ว โอ้ยน่ากลัว อย่าพุ่งมานะเว้ย เปิดไม่ได้เหรอ อ้าวผิดทางเหรอ อะไรวะ เดี๋ยวนะอ๋อมันมีบันไดขึ้นเหรอโอเค เดี๋ยวค่อยๆขึ้นไปนะครับ ไปรับโทรศัพท์กัน อย่ามีอะไรนะ อ่านได้แค่นี้เหรอ เสียงอะไรวะ คือโทรศัพท์ใช่อ๋อนี่ไงโทรศัพท์
估唔到你仲未死。
คุณยังมีชีวิตอยู่สินะ
你係邊個？
คุณเป็นใคร
嘉慧佢。
คุณต้องการอะไรหรือเปล่า
聽住，佢而家唔係嘉慧，
เงียบแล้วก็ฟังฉันเธอไม่ใช่แคตี้
你一定要揾到嗰個阿婆嘅屋企。
ถ้าคุณยังไม่อยากตาย
想留返條命嘅，
หาผู้หญิง
就要快啦。
หาบ้านของผู้หญิงแก่ โอเค ต้องไปหาบ้านของคุณยายท่านหนึ่งนะครับ โอเค ทางนี้มีอะไรไหม ประตูได้ไหมไม่ได้เหรอ ไม่มีอะไรหรอมั้งตรงนี้ ไปต่อครับ มีที่ให้ซ่อนไหม เปิด ล็อก อ๋อเนี่ยใช้อันนี้เปิดเหรอ โอเคได้เลยเพื่อน เอ้าไม่ใช่ว่ะมันเป็นโอเคเราต้องไปเปิดอะไรสักที่เพื่อเอา กุญแจนะครับ อ๋อ นี่ได้ไหมไม่ได้ สักที่ เสียงได้ยินเสียงอะไรเสียงเท้าตัวเองเหรอ เดี๋ยวนะสับสนละ หรือต้องลงไปอีกวะ อ่ะเดี๋ยวขอสำรวจแป๊บนึงเราจะลงไปไม่มีอะไร ตรงนี้ก็ไม่มีล็อกให้เราเปิด คือเรามีไอ้ นี่ฮะเอาไว้ตัดโซ่ โอเคมีที่ตัดโซ่อันหนึ่ง เปิดไม่ได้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  เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ โอเคผมว่าโอ้ไม่ใช่ โอเคน่าจะลงไปแหละ ถูกแล้วโอเคเปิดไม่ได้ไม่เป็นไรอ่ะ ลงไปในท่อกันครับแล้วก็ไปตัดโซ่กัน โอเคเลี้ยวซ้ายตรงนี้ ลงไปในท่อ ลงไปสิลงไม่ได้เหรอ โอเค ทางนี้หรือเปล่าวะ ไม่เดี๋ยวนะ ทางนี้ มีโซ่ให้ตัดไหมไม่มีเหรอ อะไรวะ คืออะไร อ่ะเดี๋ยวกลับไปก่อน เมื่อกี้เราขึ้นตรงนี้นะแต่คราวนี้เราจะไปทางนี้ มันจะมีทางให้ขึ้นอีกไหม ไปเรื่อยๆครับมืดจัง โอเค โอ้โคตรมืดอะไฟฉายแทบจะไม่ช่วยเลยมั้งนี่ โอเคมีไฟละ โอเคมืดมืดมืด มืดมากโอ้เราลงมาจากทางนี้เหรอ โอเคอันนี้อะไรทางตันเหรอไม่ใช่ไปอีกระวังมืดเอ้ยระวังตกใจนะครับ อะไรวะไปไม่ได้อ่ะ เอ้า ทำยังไงวะ ไปเรื่อยๆครับอาจจะต้องขึ้นบันไดเมื่อกี้ที่เราลงมา นี่น่าจะตรงนี้แหละ ช้าจัง ค่อยๆขึ้นไปครับ ต้องมีโซ่ให้เราตัดสักที่อ่ะ เด็กอ้วก โอ้ยเจอแล้วโซ่ โอเค เปิดมาแล้ว โอเคเข้าไปในซอยนะ ไปเรื่อยๆยังไงโอ้โห เออทำไมรูปเป็นอย่างนี้เพกกี้ อันนี้เป็นบัตร บัตรพนักงานของ เพกกี้นะฮะเป็นโฮสเตสโอเค ได้วาง น่ากลัว โอ้มีที่ให้ซ่อนด้วย แสดงว่า เดี๋ยวเราจะเจอดีเร็วๆนี้ครับ เปิดแล้วก็มาหลบดีกว่า หลบมาหลบ รอผีมาครับตามบท ยังไงมาแล้วแคตี้ผีหลอก ไปสิไป อ่ะ โอเคเงียบแล้วนะไปได้ โอเค เราน่าจะโอ้ ไปได้เหรอวะ ต้องเข้าไปไหม เผื่อมีอะไร โอ้ โอเคต้องค่อยๆย่องนะครับ เดี๋ยวเสียงดัง โอ้ ที่ อุ้ย โอเคตี้เห็นไปดีกว่า อ้าวเคตี้เดินมาแล้วเชี่ย เดี๋ยวเราลองเข้าประตูตรงนั้นดูเผื่อไปได้นะครับ เดี๋ยวบอกนะแคตี้จะเดินมา มาด้วย ค่อยๆย่องนะครับกลัว โอเคแคตี้ไม่มาโอเค เราน่าจะไปได้นะเอ้ายังล็อกอยู่เหรอ ยังไงวะ มันต้องไปเปิดข้างในใช่ไหม โอ้เชิ นึกว่าจะไม่ต้องเผชิญหน้ากับไอ้ผีแคตี้เนี่ยฮะ ตามสายไฟไปนะครับ เพื่อจะไปปลดล็อกประตู ถ้ามีอะไรก็วิ่งเข้าห้องนั้น อันนี้เห็นขาแล้ว ไปทางนี้นะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันอยู่ไหนแล้ว มันไม่เห็นแล้วเนาะโอ้มีเนื้อบังอยู่โอเค มันอยู่ไหนวะเชี่ยเดี๋ยวนะ กลัวมันเห็นนะ ไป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 ทางนี้ เอา เอา ไปสิ เฮ้ยเหมือนมันรู้เลยว่าเราอยู่นี่ โอ้ยน่ากลัวโคตรโอเคโอเคน่าจะรอดแล้วครับ มีตู้ให้ซ่อนไหม โอ้เนี่ยมีตู้ด้วยโอเค เชี่ยเชี่ยหนีหนีหนีเข้าไปเข้าไปเข้าไป โอ้ยถ้าเรายืนนี้มันจะรู้เลยนะเราต้องค่อยๆคาน โอเค เดี๋ยวให้เงียบกัน Delivery list โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปเปิดเครื่องนี้ครับ มันไม่มานะมันไม่มีเสียงซาวดนตรี โอเคเราน่าจะเปิดประตูได้แล้วครับ มันอยู่ไหนวะ หรือว่ามันไปละโอ้เชี่ย โอ้ ลุกลุกโอ้ยน่ากลัวชิบ โอ้ fuck God โคตรน่ากลัว ค่อยย่องนะครับโอ้เดี๋ยวนะ โอ้เราต้องเข้าไปเปิดใหม่เหรอเชี่ย เนี่ยมันอยู่นี่ครับ โอ้ยมึงเห็นกูได้ไงวะ ระวังครับทุกคนโดนเห็นแล้ว โอ้ ไม่ต้องมาซูมก็ได้ไหม เดี๋ยวขอไปพักก่อนนะครับ <laughs> น่ากลัวเกินเดี๋ยวนะเดี๋ยวมาเล่นใหม่ครับอ่ะ พูดผิดพูดถูกแล้ว